ครับผมคือ Ta Rigger ครับและนี่อยู่กับเกม Implosion ความหวังไม่มีวันสูญสลายไฟที่1-2แล้วนะครับ โอ้เย่ฮะ โอเค ตอนนี้ก็มาเช็ค Arc System อยู่นะครับผม โอเคเข้า chapter ไปเลย mission 3มันคือ1-3นั่นเอง ชุดอินคิงสัน High Force Attack นะครับผม เพื่อการโจมตีที่รุนแรงขึ้นควรจะใช้การโจมตี tap การโจมตีนะครับ tap เพื่อการกดย้ำๆตอนที่มันมีสีม่วงๆมาคุมอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ทำให้ดูบ่อยแล้วแหละ เพราะว่ามันช้านะครับน่าจะเห็นชัดอยู่ <laughs> เครื่องยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ รอสปอนเซอร์ครับผมเดี๋ยวจะไปทำ โอเค เอาเดินได้เลยอ๋อ
Nightwing, how much time do I have?
Nightwing estimates you have 6 hours until the Aza is in the sky.
นายวิ่งเข้ามาเลย ครับ ฉันมีอะไรนะ How much I have ฉันมีอยู่แค่ไหน
Do to stop it from taking Gaia and the
แกมีเวลา 6 นายมีเวลา6ชั่วโมงนะ
Commander, you visiting south? What's the Gaia
อะไรเนี่ยต้องเอาชุดนี้กลับมาที่
There is no evacuation plan.
นอกโลกอีก There's no actual plan นะ
Gaia has no working quantum drives.
นั่นไม่ใช่แผนที่ดีเลยนะ
The only functioning hardware left is on your Nightwing and Gauntlet's Shadow Wing.
ไกอา อะไรเนี่ยไก อา ฮา quantum driver
So I guess there's no margin for error.
ควอนตัมนี่มันคือฟิสิกส์หรือเปล่า
That's correct. Now get on with it.
<laughs> โอเคช่างมัน เอามัวแต่ไปพูดนอกเรื่องมาเถอะเว้ย ค้างอีกแล้ว อะไรเนี่ยไอ้พวกเชียนี้ลงมาอีกแล้ว โอ้โหฟันอย่าง slow motion ก็คืออย่าง slow motion อยากให้กูมีเครื่องใหม่นะเว้ย <laughs> จะล่อ Predator 6เลย เอามาไว้เล่นเกมอย่างเดียว
Avalon, you're coming up on a mechanically modified mutaform. Back in the WM2 days, we deployed tripwires to take them here. Keep in mind, this Zada is not as stable as it looks on those legs.
พูดอะไรไม่สนแล้วครับผม เพราะมัวแต่มองเกมอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะหายกระตุกสักที มีเรื่องกระถัง ล็อกเลยครับผม System lock นะครับผม โซ
Your hack drone has already attempted an icebreaker.
ประตูนี้มันล็อก ใส่อะไรเนี่ย
It seems to be a closed system with manual inputs.
โอเคช่าง แม่งฟันมันต่อดีกว่า
You'll need C keys to override the mechanism.
มันมัวแต่ไป อ่านมันคงฟันพวกนี้ไม่โดน
System AI advises there are 3 ID keys in your local proximity, and some of them are moving. The researchers that belong to those keys are Zada now.
ซาเครี่ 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 อะไรเนี่ย โคเนียลซาเครี่โคเนียล
AI could not obtain a definitive lead. Affirmative.
อยากให้ frame rate มันอยู่ประมาณนี้ เนี่ย แค่ประมาณนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเร็วเหมือนตอนที่ไม่ต้องอัด ยังอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอเคเราแวงนะครับผม นึกว่ามันหยุดอัด frame rate มันเยอะๆ มาขวางทำไมมาขวางก็โดนอย่างนี้สิ ไอ้นี่เตะไปลูกบอลเลยมาตัวกลมนัก <laughs> อยู่นี่เว้ย <laughs> ซาจิซามูเอลนะครับผม เฮ้ยผิดท่าไปโถเอ้ย มาไฟกัน จะไม่ใช่ skill เลยฮะมาเลย โอเคครับบอสนะครับ ตัวบ้าอะไรไม่รู้นั่นมันคนผสมเครื่องจักรเลย
Avalon, the
ทำไมคนมันกลายเป็นอย่างนั้น
already encountered.
ไปได้เนี่ย
I suppose some of them have undergone hypertragenesis while we've been gone.
เอ้ย เชี่ยคว่ำ เลย อุตส่าห์ว่ากะจะไม่ล้มเลย
I never personally faced off with one this size.
กลับมากูไม่ได้ระดับ S แล้วนี่ไงต้องเอาจริงนะไม่ได้ระดับ S แล้วตอนนี้ ระเบิดเกาะมันนี่เกาะมันแตกแล้วกระโดดในนี้เข้าไปอีกนี่ไง ไงท้องเลยใช่ไหมล่ะ ฮ่า แน่จริงอย่าเรียกลูกน้องมาเยอะสิวะไม่ได้กลัวนะ frame rate ตก <laughs> มาเลยยังไม่แตกเว้ยเลือดยังไม่ลดสักนิดเลย <laughs> 1,500ครับ ขี้แตกอะไรเนี่ยอะไรสีทองมันคืออะไร Lighting Base 1ถ้ามีแล้วไม่ใช่เหรอ Lighting Base แล้วมันคืออะไร ไม่จบแล้วค่อยไปดู
Control, we've tripped an early warning system indicator on board Nightwing.
จากศูนย์ควบคุม เอ้า
The category is not exhibiting.
ไอ้มึงพูดช้าๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
Some kind of glitch on our end.
ดีนะ
So it's an early something warning.
เออ ถ้ามันอ่านไม่ได้ตั้งแต่คำแรกแล้วไม่คุยไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะใช้ คำเดียวกันนะครับแต่มันจะคนละความหมายกันนั่นเอง ต้องฟังตั้งแต่ตอนแรก Mission complete มันจะได้เกรด A มั้งเนี่ย เพราะว่าโดนตีหงายท้องครับห้ามโดนตีหงายท้องเลยเด็ดขาด เรามาดูกันนะ
We aren't alone. Are you seeing this?
เรากำลัง
Since when does Zada use this stuff?
นี่มันว่างเปล่านายก็เห็นดิ
I was about to...
แล้วนายพูดถึงเรื่องอะไรโอเค
This is Control. We have solar flare detection.
นี่คือศูนย์ควบคุม
Flare exhibits 66.3% chance of uplink severance.
เราสามารถ detected และอะไรเนี่ย 63 Precision Light
If you lose signal, remain stationary until the visual artifacts subside.
เป็น แสงที่ลอย ขึ้นมาเหรอ
Do not leave your current position. If any Zada finds you, you will not be able to defend yourself.
Do not leave your current position เอ้า
Copy that, Control. This is a sealed area. Activating void field and awaiting instructions. Nightwing, how's it looking up there?
Don't worry about me. This is your first severance, isn't it?
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
Copy that. What's it like?
อะไรเนี่ยแต่นั่นเป็นครั้งแรกของแกไม่ใช่เหรอ
Tumbling down a rabbit hole. You're going to lose contact with us, and your subconscious will do its best to extrapolate your environment.
ก็คิดเหมือนกระต่ายถ้าเกิดว่ากระต่ายมีไปมันจะหลบ
Try not to interact.
ถ้าเกิดว่าสูญเสียการควบคุม
Everything you see will be an illusion.
Flare contact!
อะไรเนี่ย
Signal is bending. Hold position and wait for
โอ้โหมัวแต่ มองภาพอีกแล้ว โอ้โหมัวแต่มองภาพครับไม่ได้อ่านเลยครับแม่งเอ้ย Mission complete เฮ้ย complete ภายในเฮ้ยได้เกรด S อยู่เว้ยเกรด S เว้ยโอ้เย่ อะไรเนี่ย มีแล้วไม่ใช่เหรอตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ติดตามต่อ part หน้านะครับผม ถ้ายังอยากติดตามอยู่นะ โอเคครับ สวัสดีครับ